สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะมาแบบมืดๆหน่อยค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ ตี 3:20 นะคะเนาะ ก็เดินไปทำงานนะคะ ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่ โรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเดินทางไปทำงานแบบมืดๆด้วยกันเนาะนะคะ หนาวนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 3 องศาเนาะนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในรถนะคะ
โอเคค่ะตอนนี้นั่งอยู่ในรถในโรงรถแล้วนะคะเราพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะมาดูกันนะคะมาลุ้นว่าจะมีหมอกไหมนะคะวันนี้เนาะขอลุ้นว่า ขอหวัง <laughs> หวังว่าไม่ให้มีหมอกแล้วกันเนาะนะคะจะได้ขับรถง่ายๆหน่อยเนาะนะเดินทางไปด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เราถึงที่ที่จอดรถหน้าบริษัทแล้วเนาะเดี๋ยวเรา ลงไป เดินไปนะคะแล้วก็ไปรอรถ บัสนะคะวันนี้เนาะ ไปกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรา <laughs> ทุกคนเห็นโอไหมคะทุกคนเห็นโอไหม <laughs> แบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็เอาหมวกคลุมหน้านิดนึงนะคะมืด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 นะจ๊ะเนาะ ก็หนาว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 นะคะ แล้วก็เดินเร็วๆแล้วกันเนาะนะคะ จะได้ทันรถบัสมาเนาะนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถบัสเนาะแล้วเข้าไปบริเวณ terminal เนาะอาคารพักผู้โดยสารนะคะ เพื่อที่จะต่อไปที่ทำงานของโอต่อไปเนาะนะคะ เดี๋ยวสลับหน้ากล้องให้ดูกับตรงนี้มืดมากมายเลยนะคะ ถือว่าวันนี้ โชคดีนะคะ วันนี้ ไม่ค่อยมีหมอกแรงนะอาคารเนาะแต่ก็ยังเห็นหมอกอยู่เนาะนะคะเวลาขับรถมายังมีหมอกอยู่นะคะแต่ว่าเมื่อวาน ยิ่งกว่าวันนี้นะคะคือขับรถเร็วไม่ได้เลยนะคะขับรถช้าเลยนะคะเมื่อวานเพราะว่าหมอกลงแรงกว่าวันนี้ แต่ถือว่าวันนี้ขนาดว่าไม่นั่นก็ยังคง หมอกแรงอยู่นะ แต่ว่าก็ถือว่าขับรถได้คล่องกว่าเมื่อวานอีกนะถือว่าดีมากๆเลย เสียงสั่นหนาว นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่3 องศาเนาะนะตอนนี้เวลาประมาณตี 4นะเนาะ ตี 4วันนี้เราถึงที่นี่แล้วเรามาออกมารถเร็วกว่าเมื่อวานเนาะนะคะเมื่อวานเราออกช้าหน่อยนะ ตี 4ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะค่อย ถ่าย ให้ดูบรรยากาศที่จริงถ้าตอนกลางวันนี้ก็จะคือเห็นชัดเจนเลยเนาะว่า ใบไม้เริ่มร่วงแล้วจะเป็นสีน้ำตาลเนาะนะคะเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าตอนหลังเลิกงานเราจะถ่ายทุกคนได้ดู ได้เห็น มากเท่าไหร่เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะตอนนี้ตอนเช้าก็มืดๆมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะนะคะได้ยินเสียงรถไฟแล้วได้ยินเสียงน้ำหยดด้วยนะคะน้ำค้างเนาะน้ำค้างน้ำหมอกเนาะนะคะเสียงหยดติ่งๆหนึ่งเลยนะคะ โอ้เสียงสั่น นะคะเดี๋ยวโอเคมันมืดเราไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วปิดกล้องก่อนแล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้คือถ่ายอีกกล้องจากกล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ทุกคนรู้ว่าทุกคนไม่เห็นอะไรหรอกเพราะมันมืดนะคะ กล้องตัวนี้จะ ไม่ค่อยดีเท่าอีกกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะนะคะ มืดมากเลยนะคะเนาะ ที่จริงนะถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คือจะมองเห็นว่าหมอกแรงมากนะคะแต่กล้องคงจับไม่ได้นะ นะคะ เดินขึ้นบันไดนะจ๊ะ ออกกำลังกายแต่เช้านะจ๊ะออกกำลังกายเดินขึ้นบันไดนะคะเนาะชิวๆนะคะ กี่ขั้นเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราโชคดีเนาะเห็นน้องกระต่ายด้วยนะคะกระต่าย กระโดดมาในความมืดนะคะเนาะเมื่อกี้นะคะ มากันแต่เช้าเลยนะคะเนาะ เดินขึ้นบันไดนะจ๊ะนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นสะพานเนาะนะคะ สะพานข้ามถนนเนาะนะคะ ไปยัง รถไฟนะคะถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นรถไฟนะคะเนาะ ตรงไปแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายก็คือทางลงรถไฟส่วนถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นอีกราง ที่จอดรถอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ สำหรับใครที่มาจอดรถในบริเวณสนามบินนะคะ เราจะมีที่จอดรถขนาดใหญ่ตรงนี้เป็น สำหรับพนักงานบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็จอดรถไฟ มาขึ้นรถไฟนะคะหรือไม่ก็ขึ้นรถบัสแล้วแต่ความสะดวกเนาะ นะคะแต่ถ้าเลี้ยวขวาลงไปก็จะเป็น ที่ลงไปหารถบัสนะคะ รถบัสรถเมล์นะคะ ใครสะดวกเวลาไหนก็จะไปเลยเนาะนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเราจะไปรถอะไร
วันนี้ขอไปรถบัสกันนะคะ เมื่อวานเราไปรถไฟแล้วนะ เรามาลุ้นกันว่า รถจะเสียเวลาไหมนะคะเนาะ ตรงไฟนั่นก็คือที่รอรถบัสนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่เรามาเมื่อกี้ก็คือนั่นคือเป็นรางรถไฟนะ มันมืดนะมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะแต่มองเห็นอยู่ นิดนึงนะเนาะคนก็จะเป็นทางที่เราลงมาเมื่อกี้นะคะ เป็นสะพานข้ามไป ฝั่งนี้จะเป็นที่รอรถไฟนะคะ เรากำลัง รอรถบัสหวังว่ารถบัสจะไม่เสียเวลานั้นนะคะ ส่วนมากรถไฟชอบเสียเวลานะคะบางทีช่วงเช้ารีบอะไรเงี้ย ก็จะมารถบัสดีกว่านะคะบางที ก็คือเราไม่ได้เผื่อเวลาเยอะเราก็จะแบบ โอเคเอาที่สะดวกแล้วกัน แบบนี้ ก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะแต่ผมไม่นั่งเพราะมันหนาว ที่นั่งยิ่งเย็นนะยิ่งจะเย็น ก็เลยขอไม่นั่งแล้วกันนะคะเนาะ ยืนแบบนี้แล้วกันเนาะมองดูที่จริงมองตาเปล่าคนหมอกเยอะมากเลยเนาะกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะว่ามีหมอกเยอะแต่ว่า หมอกแรงมากเลยนะคะ สรุปคือรถไฟมาตรงเวลานะคะฝั่งนู้นเนาะนะไม่เป็นไรนะคะรอรถบัสนะคะ ที่จริงก็ได้ทั้งนั้นแหละทั้งรถบัสรถไฟนะคะเนาะนะคะแต่วันนี้อยากจะลองมาใช้บริการรถบัสเนาะเมื่อวานนั่งรถไฟไปแล้วนะคะ รถบัสของเรามาแล้วเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะรถของเรามาแล้วเนาะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ในบริเวณอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal 1นะคะ เป็นอาคารที่1นะคะทำงานที่อาคารที่1เนาะนะคะ ก็มาถึงที่นี่แล้วก็ถอดผ้าพันคอได้แล้วนะเพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ลิฟต์ไปนะคะไปสแตมป์ตั๋วนะคะ เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนมานะชั้นบนนะคะ ก็ จะมี ที่สแตมป์ตั๋วเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ
เกตว่าจะยังเงียบนะคะ ที่บริเวณเช็คอินนะคะ หน้าบริเวณนี้นะคะ ยังโล่งอยู่นะคะเนาะก็ยังไม่มี ใกล้เวลาที่จะเช็คอินเนาะก็เลยยังโล่งนะคะมีคนทำนะคะคนทำความสะอาดเนาะนะเขามาเข็นรถมาทำงานแล้วเรียบร้อยแล้วแต่บางทีอาจจะเป็นกะตั้งแต่กะกลางคืนแล้วนะอาจจะยังไม่ออกงานด้วยเนาะนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นที่ตรวจความเรียบร้อยนะของครูเนาะนะคะของพนักงาน ฝั่งแรกนะคะ แต่โอไปทำอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโอก็จะไป ทำการตรวจความเรียบร้อยของพนักงานนะ สอบความปลอดภัยของพนักงานอีกฝั่งหนึ่งนะที่จริงมีสองฝั่งนะคะ ก็คือเนาะเวลาประมาณ ตี 4:15 นะตอนนี้เนาะ16 นาทีนะคะก็ ยังคงโล่งนะจ๊ะเนาะนะคะบริเวณเช็คอินของอาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งนะคะเนาะ ก็ทำที่อาคารหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็แน่นอนนะทุกคนก็ยังคงต้องใส่หน้ากากนะคะเนาะข้างนอกบริเวณข้างนอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทุกคนก็ยังคงต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะคะเนาะ ยกเว้นแต่กรณีที่คุณกินข้าวเนาะกินข้าวกิน ดื่มน้ำอะไรประมาณนั้นก็ยัง สามารถที่จะถอดหน้ากากได้เนาะนะแต่ส่วนมากก็คือต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ โอเคนะคะโอ้มาถึงบริเวณที่ต้องตรวจความเรียบร้อยของพนักงานแล้วเนาะ staff entrance นะคะตรงนี้เนาะ เราจะไปฝั่งขวามือนี้ประตูนี้เนาะนะคะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ผ่านที่ตรวจความเรียบร้อยพนักงานเรียบร้อยเข้ามาข้างในนะบรรยากาศก็เงียบสงัดเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ ยังคงเช้าๆอยู่ <laughs> ปกเสื้อนะยังไม่เรียบร้อยเลยนะเพราะว่าถอดเสื้อแขนยาวแล้วก็ รอพนักงานเนาะก็จะประมาณนี้นะข้างบนบริเวณที่ทำงานของโอเนาะนะคะ ข้างในก็เป็นเรียกงานข้างในเนาะตรงนี้จะเป็นทางเดินเนาะนะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใน ล็อกเกอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน หลังเลิกงานแล้วกันเนาะนะคะไปเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วเนาะนะคะตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะกำลังจะเดินไปรอรถ Bus เนาะนะคะรถบัสนะนะคะเนาะที่นี่เขาเรียก Bus เนาะรถเมล์รถประจำทางเนาะนะคะ ก็ไม่ไปรถไฟหรอกจะไปรถเมล์เนาะนะคะ ก็ นี่นะคะ <laughs> เห็นมาใส่เสื้อทำงานแล้วนะเสื้อกันหนาวหายไปไหนถามว่าเสื้อกันหนาวหายไปไหนอยู่นี่นะจ๊ะ <laughs> เมื่อเช้าคือหนาวมากนะคะเมื่อเช้านี้หนาวมากเนาะก็ใส่เสื้อกันหนาวข้างในด้วยนะคะแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับอีกรอบนึงนะคะแต่ตอนนี้นะคะอากาศก็ไม่ได้เย็นเท่าเหมือนตอนเมื่อเช้าแล้วนะคะ ก็เลยจะก็ใส่แค่เสื้อตัวเดียวก็ได้เนาะแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตคลุมเนาะนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรอรถบัสนะไม่ไกลจากบริเวณตรงทางออกของทางผู้โดยสารตรงนี้ถึงแล้ว <laughs> ถึงเดินมาแค่นี้เนาะ ก็รอนิดนึงเนาะนะคะเดี๋ยวรอรถมาอีกประมาณ15 นาที10 นาทีนะคะเนาะเดี๋ยวรถก็มาแล้วนะไปเจอกันเนาะนะคะเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตอนขากลับบ้านแล้วกันเนาะว่าเมื่อเช้าหมอกแรงๆนะตอนนี้เป็น ลักษณะเป็นประมาณไหนแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนะคะ
ตอนนี้ลงจากรถบัสมาแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่โอมาเมื่อเช้านะที่เดินมาทำงานเมื่อเช้าเนาะนะก็เป็นเส้นทางนี้เนาะจะตรงไปตรงนี้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็แยกมาเส้นนี้ก็ได้เนาะนะคะเลี้ยวไปได้ทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ลานจอดรถกันนะคะเนาะนี่เห็นไหมคะตอนกลางคืนตอนเช้าๆเมื่อเช้าก็คือมีหมอกลงเยอะแยะเลยตอนเช้าตอนเลิกงานตอนนี้ประมาณเวลาบ่าย 2 โมงเนาะนะคะก็บรรยากาศประมาณนี้เนาะนะคะก็เหมือนจะครึ้มๆเนาะด้วยความที่เป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วทุกคนเห็นไหมคะต้นไม้จะเป็นสีเหลืองทองกันไปเกือบหมดแล้วนะตอนนี้ยังไม่ค่อยเหลืองทองเท่าไหร่นะเดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะไม่นานก็จะเหลืองทองสวยกว่านี้อีกเนาะนะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศวันหลังเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูแล้วกันเนาะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะคะก็คือไม่ได้มีหมอกเหมือนตอนเช้าเช้าแล้วแหละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก็มืดแล้วแหละอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็เริ่มมืดแล้วนะคะเนาะนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินไป ด้วยกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนออกไปด้วยกันนะคะแล้วก็ไปที่ลานจอดรถเนาะโรงจอดรถนะคะของที่หน้าบริษัทเนาะนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บภาพให้ดูกันละทีละนิดละหน่อยแล้วกันเนาะนะคะ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมคะข้างหน้าเนาะก็จะมีต้นไม้ที่เป็นสีเหลืองทองแล้วบางต้นเนาะนะคะก็จะแบบนี้เลยนะฤดูใบไม้ร่วงนะคะ <laughs> ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะเนาะนะคะก็กระเป๋าก็หนักหน่อยนะก็มือนี่แหละเนาะไม่ได้ใช้ไม้เซฟฟี่เนาะนะนี่แหละนะคะเห็นไหมคะต้นไม้ก็จะร่วงแล้วนะใบร่วงแล้วนะก็จะประมาณนี้เนาะนะสีเหลืองทองแบบนี้ที่จริงโซนที่เดินมาฝั่งโน้นนะที่จริงนะคะ ถ้าช่วงที่เป็น ที่เขาใบร่วงเยอะๆแล้วนะจะสวยแบบนี้เลยนะที่เป็นสีเหลืองทองอะไรประมาณนี้เป็น ทั้งแถบเลยนะทั้งแนวเลยเนาะนะคะ นี่นะคะก็สวยงามไปอีกแบบเนาะเป็นความสวยงามตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะเห็นไหมฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะจ๊ะตอนนี้ฝั่งนู้นนะคะเนาะ ก็จะมีความ เหลืองทองมากกว่าเป็นแถวเป็นทิวแล้วนะออกแดงๆแล้วบางต้นด้วยนะตรงไปจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นสวนที่จะแบบเขาโชว์นะคะ เป็นโชว์เครื่องบินเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะก็มาเป็นมาประดับมานะคะเป็นสวนเป็นบริเวณให้เด็กได้มาเล่นได้มานั่งเล่นขึ้นเครื่องบินอะไรเล่นเล่นอะไรประมาณนี้เนาะเป็นเครื่องบินที่ไม่ได้ใช้งานมาแล้วก็เขาก็จะมาจอดไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็เป็นลานที่บริเวณที่มันเหมือนเนินเขาสูงๆเนาะนะคะให้ทุกคนที่จะสามารถมองไปเห็นในบริเวณสนามบินได้เนาะตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวเนาะนะคะนี่เนาะนะคะ นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะเดินมาเส้นนี้เนาะ ฝั่งขวามือที่ทุกคนเห็นตึกข้างหน้านั่นแหละก็คือโรงจอดรถที่โอจอดไว้เนาะนะเป็น ที่จอดรถเป็นบ้านจอดรถเนาะเขาเรียกบ้านจอดรถเนาะถ้าแปลภาษาไทยประมาณนั้น park house อะไรประมาณนั้นเนาะนะคะเป็นสถานที่ใหญ่ๆแบบนี้เขาจะเรียกเป็น park house ไปเลยเนาะนะคะเป็นเหมือนโรงจอดรถระดับแบบใหญ่ๆหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละเนาะนะคะ ก็เส้นนี้โอก็เดินไปได้นะเมื่อเช้าก็เดินมาเส้นนี้เนาะแต่วันนี้ ถ่ายบรรยากาศให้ดูก็เลยมาเส้นที่ ไกลๆหน่อยนะเดินไกลๆหน่อยให้มันเรียบๆให้มันได้เห็นวิวกว้างๆหน่อยแล้วกันเนาะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันเนาะนะก็จะมีต้นไม้เป็นขึ้นเป็น นะคะหย่อมๆแบบนี้นะคะเนาะแต่ตอนเช้ารู้สึกเหมือนมันเปลี่ยวมากเนาะพอเดินอย่างนี้ก็คือโล่งนะคะ แต่ด้วยความที่ตอนเช้ามันมืดเนาะ มันมืดมากเลยนะคะเนาะแต่ไม่เป็นไรเส้นทางนี้ก็คือถึงมันจะมืดก็จริงเนาะนะแต่เป็นเส้นทางที่พนักงาน หลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัทโอด้วยทุกคนเขาก็จะเดินผ่านมาเส้นนี้เป็นประจำเนาะช่วงเช้าใครที่เข้างานกะเช้าก็คือนี่แหละก็จะเดินสวนทางกันเนี่ยคนนึงไปคนนึงกลับอะไรเงี้ยก็คือจะสลับกันไปกันมาอย่างนี้เรื่อยๆเนาะนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเปลี่ยวเนาะนะคะ เนาะแถวๆนี้ก็จะมีตำรวจด้วยตำรวจสนามบินจะเป็นตึกถัดไปจากโรงจอดรถก็จะเป็นตำรวจของสนามบินเนาะเป็นนั่นใหญ่เลยเนาะนะคะ ก็จะมีหลายๆแผนกหลายๆอะไรสำหรับในกรณีเขาเรียกว่าอะไร ใครที่ทำงานในบริเวณสนามบินก็จะมีตึกอะไรประมาณก็จะมีเยอะแยะจุดนี้เป็นจุดของบริษัทโน่นนี่นั่นในการทำนั่นนี่นะแผนกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาจะ เอาตึกมาไว้ข้างนอกบริเวณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะมีหลายๆบริษัทอยู่บริเวณนี้รอบๆเลยเนาะนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่มี ที่จอดรถในบริเวณอาคารผู้โดยสารเขาก็จะมี park house แบบนี้นะก็จะมีที่จอดรถข้างนอกให้แบบนี้แล้วเราก็ค่อย นั่งรถบัสหรือไม่ก็รถ S-Bahn รถไฟนะเข้าไปในบริเวณอาคารจอดรถนี่นะคะเดี๋ยวให้เขาผ่านไปก่อน ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะนี่ก็คือเส้นที่โอบอกเมื่อกี้เนาะเห็นไหมคะเขาเพิ่งลงรถมาเหมือนกันเขาจอดรถที่เหมือนสงสัยไปเที่ยวมาไปพักร้อนเพิ่งมาเขาจอดรถไว้ที่ตรงนี้เนาะนะคะ ใบไม้เริ่มร่วงหมดแล้วนะ แต่ก็จะมีบางใบนะเห็นไหมคะมันจะเป็นสีเหลืองนะตอนนี้มันจะออกส้มๆยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่มันจะมีบางช่วงนะบางโซนนะคะที่แบบโอ้โหเหลืองแบบสวยงามมากเลยถ้ายิ่งช่วงไหนที่มีแดดนะจะเห็นสีเหลืองทองแบบสวยงามชัดเจนเลยเนาะตอนนี้ก็คือมันครึ้มแล้วนะแต่ทุกคนก็ยังคงเห็นอยู่นะแต่ว่าสวยถือว่าสวยมากเลยเนาะ ถนนแบบนี้เนาะนะก็มี ใบไม้ร่วงแบบนี้ <laughs> ทำไมโอรู้สึกเหนื่อยเวลาพูด <laughs> หรือว่ามือนึงเกรงถือกล้องแล้วก็อีกมือนึงนะถือกระเป๋าหนักๆนะเนาะไม่รู้สัมภาระอะไรเยอะแยะมากมายสากกระเบือเรือรบนะเนาะนั่นแหละเราก็ยัด เสื้อกันหนาวมาด้วย <laughs> หนักอยู่นะหนักอยู่นะ นั่นแหละนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกันแต่เป็นของบริษัทอื่นเนาะนะคะ โรงจอดรถใหญ่ๆแบบนี้เป็น park house ข้างหน้าที่โอใช้จอดรถก็คือสามารถจอดได้หลายๆบริษัทเนาะแล้วแต่บริษัทไหนที่เขา น่าจะเป็นพื้นที่ของสนามบินนั่นแหละค่ะตรงนี้เนาะนะคะแล้วก็ หลายๆบริษัทก็ทำการเช่านะเพื่อที่จะให้พนักงานในการจอดรถอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปเนาะนะคะ บริษัทก็มาเช่าที่นี่ด้วยเหมือนกันเนาะนะให้พนักงานได้จอดรถเนาะนะคะก่อนหน้านี้พวกเราจะจอดบริเวณนี้นะคะแต่ด้วยความที่ park house เขาสร้างเสร็จแล้วก็เลย อาจจะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรก็ว่ากันไปเราไม่รู้เนาะเรื่องของผู้ใหญ่เนาะนะแล้วเราก็มาจอดบริเวณตรงนี้นะเป็น park house ใหญ่ๆแบบนี้ <laughs> เหมือนแย่งที่จอดรถกันเลยมาค่ะตอนเช้าๆใครอยากจอดชั้นล่างนะใครเข้ากะเช้าจะโชคดีหน่อยใครที่เข้างานกะบ่ายหรือไม่ก็ช่วงกะกลางวันอะไรประมาณนี้จะเป็นอะไรที่โอ้ยต้องขึ้นไปชั้น3ชั้น4นะจ๊ะทุกคนจ๋า <laughs> ไม่มีความสามารถที่อยู่ชั้น1ได้นะเนาะเพราะว่าเต็มหมดแล้วนะคนที่เข้ากะเช้าจะได้เปรียบกว่านะ มาชั้นแรกดีช่วงนี้วันนี้โอ้ก็รู้สึกว่าโอ้ได้จอดข้างล่างใช่โอ้จอดชั้นพื้นดินเลยนะคะเนาะ แต่ส่วนมากโอ้จะไปจอดชั้น3หรือไม่ก็ชั้น2เนาะไม่ค่อยมีโอกาสได้จอดชั้นพื้นดินเลยวันนี้ก็คือได้จอดชั้นพื้นดินก็ถือว่าโชคดีเนาะไม่ต้องเดินขึ้นมาไกลเนาะนะ เพราะเรามาแต่เช้าใช่ไหม เนาะนะคะโอเคนะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราถึงที่หมายนะคะ ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของเราแล้วก็คือรถที่เราจอดไว้ที่บริเวณลานจอดรถนะ เดี๋ยวลากันไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณมากมายที่มาเดินทางไปด้วยกันเนาะ ตั้งแต่ตอนเช้าที่หมอกแรงๆ แล้วก็ช่วงนี้เลิกงานแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายเลยที่มารับชมโอจนจบนะคะ แล้วก็ฟังโอฝอย ฟังโอที่จะพูดคุยแล้วไปจนกระทั่งถึงที่จอดรถแล้วนะ ขอบคุณมากมาย รักๆทุกคนนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ